แต่ว่าคนมันเดิน เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรเนาะ ให้ป้องกันกันนะแต่ว่า ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
ต้องมาไงค่ะข้าวบ้างมา
มันมีแต่ยา
มัน ว่ามันตัวมันนะ
ทำไม
มันมันนะมันไม้ตายค่าจะไม้หมดเลยมั้ง
มีเราสันติฐานมันจะจุดทางง่ายมา
นี่ละมั้งว่าไว้จุดตรงนี้เลย
กลัวกลัวว่ามันจะจุดทางนู้นมา
ว่า น่า
ใช่ครับความดัน ไม่ ความดันแล้วแต่แต่ว่าขาไม่ค่อยดี ขาที่มัน เอ่ออยู่กับ อยู่กับน้องครับน้องก็เลยทำงานตอนเช้าเย็นว่าอยู่เย็นตอนเช้าแล้วก็ปรากฏว่า ลูก ลูกอยู่ในบ้านแม่ตอนแรกไฟไหม้ ก็เลยแจ้งแจ้งโรงพัก ที่ได้เลย อ่านว่า
พี่พี่ เดี๋ยววานขี้ทางนี้ด้วย เย็ดเกียร์หมด ขี้ได้เลยพี่ เมื่อวานขี้แล้ว
หมดเลยเนี่ย มาแจ้งว่าไฟไหม้
นายจำรัด ตอนนี้บัตรอยู่ไหนน่าจะอยู่ที่เราอยู่
บ้านไหนบ้านนี้บ้านพ่อ
พี่เอารถไปเก็บ พี่เมื่อกี้พี่จุดเติ้ลมา
จำได้เปล่า
ได้ไหม
ใช้พิการเพิ่มเพิ่ม
เอ่อผมทีมงานเทศบาลตำบลท่าเสด็จนะฮะก็ได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้หญ้าเอ่อกอไผ่ริมน้ำนะครับหมู่บ้านที่เขาเรียกกันคือ เอ่อบ้านส้นนกครับก็เราได้นำรถน้ำของเทศบาลมาเพื่อจะมาดับไฟนะครับเสร็จแล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยผมเอาตัวการลงน้ำมาก่อนพอถึงเสร็จแล้วลูกชายเข้าซึ่งเป็นคนรับแจ้งคนแรกนะครับไม่ได้อยู่บ้านนี้ครับก็ได้วิ่งมาก่อนวิ่งมาวนเนี่ยครับ วิ่งมาช่วงจังหวะเนี่ยแล้วมาบอกว่าโทรศัพท์บอกพ่อเสียชีวิตนะครับพ่อเสียชีวิตผมก็ดับไฟอยู่ด้านโน้นแล้วผมก็วิ่งกลับมาดู นะครับว่ามีใครเป็นอะไรหรือไม่ครับก็มาเจอสภาพศพนะครับนอนจมกองเพลิงนะครับกำลังไหม้เลยครับ ก็ได้รับแจ้งว่าเข้าจุด กองไม้นะครับกองเป็นขยะนะครับ จุดขยะแล้วไฟมันลามนะครับช่วงไฟโห้มไฟมันลามนะครับด้วยสันนิษฐานแล้วน่าจะลงไปดับ เพื่อจะดับไฟไม่ให้มันลามนะครับ ไปที่อื่นต่อแล้วกิ้งลงไปแล้ว ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุเยอะนะครับเจ็ดสิบกว่าและค่าท่านไม่ค่อยดีครับผม
เออมึงก็ต้องย่างแบบนี้เลยตัวเช็ดหวย
อืม
เฮีย
อ๋อไฟไหม้ตอนเขาล้มเสียไปแล้วใช่ป่ะไฟคลอก
ไม่ไม่ ให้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 ไฟไฟมันลุกครับ
อ๋อเรากลับเราไปธุระข้างนอกกลับมาหรือว่าไงครับ
ก็เราไปไปข้างนอกมา
อืม
แล้วก็กลับมามาเจอพอดีก็มาเจอไฟไหม้พอดี
อ่า
จะจะเอาไฟเอาปั๊มน้ำเนี่ยไปรดน้ำพอดีมันมันไม่ติด ก็เลยไปตามพี่เขาข้างนอกให้โทรแจ้งตำรวจ
อ่า อ่า
ตำรวจให้เอารถดับเพลิงมาดับ
อ่า
แค่นั้นแหละ
ตอนตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าพ่อล้มอยู่ข้างล่าง
ยังไม่รู้
อ๋อ
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็น
ก็เดินวนไปวนมา วนอยู่พักนึงแหละแล้วก็เข้าไปดูข้างล่างโอ้โหเห็นเขาล้มอยู่แล้ว
อ่า แต่เบื้องต้นเนี่ยเราคาดการณ์ไว้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
ก็ไฟไฟไหม้เนี่ย
แล้วพ่อลงไปช่วยดับไฟไป
น่าน่าจะไปดับไฟ
ครับอืมแล้วเป็นปกติพ่อมีโรคประจำตัวเรื่องอะไรไหม
ก็มีครับค่าเขาเดินไม่ค่อยไม่ค่อยได้
อ๋อข้อเขาไม่ดี
เดินเดินเดินต้องข้าครับ
อืม
เดินต้องใช้ไม้กระเท้า
อาจจะเป็นลมสำลักควันอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่
ครับน่าน่าจะต้องแบบ
เราติดใจอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ติดใจครับ
ไม่ติดใจอะไรนะเออ ปกติพ่อประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมไม่ทำอะไรครับอยู่บ้านเฉย
อยู่บ้านเฉยๆแล้วไฟนี่มันเกิดเกิดได้ยังไงพอทราบปะ
ไม่ทราบ
อืม